สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้ผมจะทำคลิป sounding น้ำเราทำกันยังไง เพื่อให้น้องๆคนเรือมือใหม่ ได้รู้จากวิธีการทำนะครับ นี่ครับ sounding น้ำ จะมีอุปกรณ์นี่เลยถังนี้เลย อุปกรณ์ก็จะมี สาย sounding นะที่เราจะหย่อนลงไปในรู sounding ที่เป็นท่อลงไปในแทงน้ำนะฮะ ก็จะมี น้ำยา นี่หลอดน้ำยา นะ อะไรแล้วก็มีผ้ายุทธเอาไว้เช็ดระหว่างที่เรา sounding นะนี่น้ำยา จริงอยู่นี่ ปากกาไว้จด แล้วแต่นะคนจะใส่สมุดก็ได้หรือว่าจะ ความจำดีก็ใช้จำเอาหรือไม่ก็ใส่ในมือถือ เราไปดูกันว่าทำยังไง ไปเลย โดยน้ำบนเรือเนี่ยมันจะมีน้ำ dew water แล้วก็น้ำ ถัง fresh water ที่เราจะต้องซาวนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยลำเนี้ยอย่างวันนี้ผมจะมาซาว ถังน้ำจืดนะฮะ fresh water วิธีการนะเปิดรู sounding ก่อน นี่เลย หมุนอ่ะ อย่างยกตัวอย่างเรือลำนี้เนี่ยถังน้ำจืดเขาอยู่ ทางหัวเรือนะกลับซ้ายกลับขวา เรือ supply จะมีถังน้ำจืดน้อยไม่เหมือนพวกเรือค้าหรือเรือ อื่นๆที่ว่าเขาจะมีถังน้ำจืดหลายถังนะที่ว่า เป็น AB จะต้องเดินซาวรอบลำเลย นี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะ จะหย่อน สาย sounding ไปวัดน้ำ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำต่อไปเลยครับ โอเคทุกคนผมหย่อนสาย sounding ไปแล้ว ตอนที่เราก่อนจะ sounding เนี่ยต้องเอาน้ำยามาป้ายตรงนี้นะ เพื่อที่เวลาเราแต้มตามจุดอะตามเมตรอะ มันจะได้สะดวกดีกว่าว่าเรามาบีบหลอดอะไรเงี้ยนะ แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่ผมจะหย่อนแล้วนะ ที่ต้องยืนที่ต้องนั่งเนี่ยเพราะว่า ถ้ายืนผมกลัว มุมกล้องไม่เห็นขาตั้งกล้องมันสั้น ปกติแล้วก็จะยืนซาวเลยแหละ ลำนี้เนี่ยความสูงของท่อ sounding จะอยู่ที่ประมาณ 14.5 เมตร แล้วก็ maximum ของ ไอ ของท่อไอของน้ำอ่ะที่มันจะปูเนี่ยมันจะอยู่ที่ 8.5 เราก็ต้องกะเอาระยะเอา ซาวทุกวันอ่ะเราจะรู้ว่า วันหนึ่งเรา น้ำไอ มันลดลงไปกี่เมตรอะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้ น้ำจะอยู่ที่ประมาณ5 เมตรนะ นี่ดูที่ผม mark ไว้ เห็นว่ามันจะเป็นรอยน้ำเนี่ย ยาวลงไป เนี่ยเราก็เอาไปลงนะ เราก็ได้แล้ว ตั้งกล้องก่อน โอเคตอนนี้เราได้แล้วนะว่าน้ำถังนี้กลับซ้ายเนี่ย น้ำถังน้ำจืดกลับซ้าย5 เมตร เราก็จะเอาไปลงกัน การ sounding เนี่ยมันเป็นงานประจำของนายท้ายเรือนะหรือแม้กระทั่ง deck boy แหละที่ต้องหัดซาว เพื่อส่งยอดน้ำ ห้องเครื่องก็ซาวได้นะเพราะว่าเขาใช้กับ oiler oiler ก็ต้องซาวน้ำมันไงเวลารับน้ำมันรับบังเกอร์ ที oiler ไม่ว่างเข้าห้องน้ำเนี้ย เราก็ต้องไปช่วยทางห้องเครื่องเขาซาวด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ ลูกเรือฝ่ายปากเรือก็ต้องรู้ และต้องทำเหมือนกันนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะ พอเราได้ตัวเลข sounding แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราจะไปลง ยอด sounding ยังไงนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปแล้วกัน โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรา sounding กันมาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ดูกันที่สมุด sounding โดยสมุด sounding เนี่ยมันจะมีบอก แท้งน้ำหรือแท้ง บนน้ำมันอะไรบนเรือทุกถังเลยนั้นเนี่ย นี่มันจะมี12แท้งนะเมื่อกี้เรา sound fresh water port side ไปเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราก็จะมาดูกัน Fresh water port size นี่ก็จะมีบอกไว้ fresh water port นะ เราซาวก็ที่ 5 เมตรใช่ไหมเรามาดูกัน นี่ 5 เมตรก็คือนี่ 5.000 นะฮะ ก็ประมาณ 50 คิวนะ วิธีการดูอย่างถ้าบอกถ้ามันเป็นเลขตัวเลขอื่นจะเป็น 4.5 เมตร ก็จะเป็น 4 ถ้าเราซาวที่ 4.5 เมตร ตัวเลขเราก็มาดูตรงนี้เลย 450 เนี่ย เราตัดจุดไปนะจากที่เราซาว เราก็จะได้เท่านี้นี่ 4.55 นี่ก็จะประมาณนี้ นี่คือวิธีการดู สมุด ตาราง ตัวเลข ในการคำนวณ ยอดน้ำนะครับ พอเรา ลงยอดน้ำเสร็จ พอเรารู้ยอดน้ำเสร็จแล้วก็มาลงในบอร์ด นี่เห็นไหม ซึ่งแต่ละลำมันก็จะมีบอกไว้ เนี่ยอย่างผมเดี๋ยวผมต้องมาเปลี่ยนตรงนี้เป็นเปลี่ยนยอดเป็น 50 นะครับเดี๋ยวมันจะมีบอกเห็นไหม tank deep water fresh water นะ ถังท้ายถังน้ำ เนี่ยถังหัวเนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวอะไร ที่สงสัยและอยากให้ผมทำเกี่ยวกับบนเรือก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ